อ้าวจะไปต่อได้ป่ะดิ ขอใส่ตัดไปสิเลย
บ่ละ ตัดรถตัดบนไม่ที่ไม่สิบแปดนะ
เห็นบาทเนี่ยพี่น้องไงอืม ถึงการเสีย นะตอนนี้พี่น้องเปิดคลิปเปิดภาพมากกันอยู่ ทางเรือนซานของบ้านน้องพรบนแล้วบ้านน้องพี่น้องอ้าว ผมรู้พี่น้องคนขึ้นหลัง งามป่านเฮ็ดเอาบ้านนี่ อืม อ่าตรงงามเลยพี่น้องไอ้ผมตรงนี้นี่ เนาะ เนาะ หายเบิ่งมุมนี่พี่น้องเลย อืม แล้วได้พี่น้องทางนี้เรียบเรียบร้อย น่าจะเดือดแตงในเนาะได้ยินเสียงอัน สว่านเจ็ดเจ็ดอยู่พี่น้องเลยเนาะ คนนี้ก็ กราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ปัจจุบันทุกคน เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทั้งหมดกะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิมเนาะสิ่งที่ขาดบ่ได้บ่ได้เลยก็คือขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปัจจุบันทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับส้มให้กำลังใจกับทางหนวดมาโดยตลอดเนาะเบิ่งโดยบ่ขาดโฆษณาบ่จ้ะก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งการทำงานของสร้างเพิ่นพี่น้องเนาะว่า ไปฮอดไสพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะลุงหนวดก็มาค่ำเนี่ยพี่น้องมื้อนี้ก็ยังแต่เช้านี่ก็ อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเมื่อวานในเมื่อบ้านเนาะ ก็ เมื่อเช้านี้แต่มาทางประตูนเพิ่นเนาะอยู่ผู้เดียวเมื่อเช้านี่ อืม อ่ะมาเบิ่งภาพ รวมข้างนอกก่อนเด้อพี่น้องเด้อค่อยเข้าไปข้างใน อ๋อยังบริทาสีเนาะ อ่ะทางสร้างเพิ่นกู
เจ้าสบายดีเด้
โดยโดยเออ
อ
เดี๋ยวบลายแล้วบัดนี้เนาะทางเนาะ
เจ้าเจ้า
อืมโอ้สร้างคือสิหายใจม่อนแล้วบัดนี้เนาะ อ่าหลายเติบแล้วเนาะทำนี่เนาะ
แม่นแม่น
อ่าใครได้แล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้ตะปูดอกนี่คืองานกันแค่นี่ นี่
ทำเคยไปเลย
อืมเหยียบเดือน
เด็กนิดหน่อยจะพูด
อ่า เดือนที่เดือนที่สองนี่ก็ไม่ได้ย่างไม่ได้นี่
โอ้เสีย
เนาะ
เสียชุนแล้วเธอคนน่ะ
ว้าโธ่ ใช้หมองมุมไหนว่าเห็นประตูในมุมนี้บ่
นี่แหละนี่แหละ
อ้าโธ่พี่น้องเลย
มุมนี่แหละ
อ่า
มุมงามกูมูนี่แหละ
อืมอ่าโธ่ โอ้สบายดีคือ บ่ได้ไปทางไหนบ่เจ้ามื้อนี้
วันนี้ได้ไปใช้คนตกเลย
บ่ไปทางไหนเนาะ เออซุมื้อนี่คืองามงามขึ้นซุมื้อซุมื้อคือเนาะเดือนที่แล้วยังงามขึ้นเนี่ยนี่ เออ ปกติแล้วคนเฮาเนาะมีกำลังใจพี่น้องเลย อ่าเมื่อก่อนครับคือหูคือเห็นกันนะเนาะเอาวันทั้งน้องบ่าวคำเพิ่นหรือว่าน้องคำเนาะนี่ได้สบายดีเด้อ
ไป
เด้ออ่ะจับกล้องให้ดูก่อนให้ลุงหนวดก่อนเป็นทั้งมือกล้องเป็นทั้งมือสร้างลูกสร้างพี่น้องเลย เป็นทุกอย่างเลยดอกอะไร
ทีได้ครบทีได้เราบางทียังตรงนี้
อืม อืม อ่า อ่าฝนกระทบมาพร้อมฟ้ากับฝนอีกแล้วพี่น้องเลย
น้ำคือสิไหล
หลายน้ำนะ อ๋ออุ้ย โอ้โห โอ้ใกล้แล้วพี่น้อง
ไปไปแล้ว อ้าวแต่ตะเกียบสิ
หืม มาเข้ามาเบิ่งพี่
หักแต่ก็จะเจาะที่เราเปลี่ยนแผนใหม่ต่อแล้วแหละพี่
โอ้
บ่บ่จับเนาะ เอาเนาะลุงนวดเอาเอาเอาไม้เลยเนาะ
ฮะ
บ่ไม้จะไม่ไม่
ไม่ ไม่ไหน
ซากไม่ซากไม่ซาก
เอ้ยสากบ่ สากว่าสากเอ้ย
ก็ไม่ซาก
ว่าไม่คอยกระจับไม่ไม่ได้หายเนาะเออ คอยคนซื้อ
เหลือเด้
เออ โอ้สากภาษาเขาว่าไม่ว่ะ
มาคนตีคนนี้
คนตีบ่
นะ
อ้าว จะตอกให้น้ำบ่
จับนะ
ตอกเองบ่ อืม อ่า
จับดูครับ
นี่ใส่หูไว้นะมือ นี่ใส่หูไว้มาเลย เอ้าจะไปต่อได้ป่ะดิ อ๋อใช่ตัดไปใช่เลย
บ่ละ มีแล้ววิธีสร้างฉันว่าเป็นสร้างบ่
เอาเออจะสร้างมากอยากสร้างอย่างเนาะโอ
โอ้ย
้แสดงว่า
ต่อชีวิต
เฮ็ดขาดเครื่องมาแล้วเนาะถึงพอ
บ่บ่
เออ
ต่อมันไม่แน่ต่อฮะ ฮะ
นี่ เอาได้ป่ะเนี่ยสร้างป่ะเนี่ยสร้างเป็นป่ะแล้วป่ะ
ไปเจ้าตัว
นี่
เก๋
นี่
เปลี่ยนใหม่ที่ตรงแก่แต่จบเดียว
อ้าวทั้งพี่กับบุคุ้มกันป่ะนี่เอ้า ปิ๊บบานี่ เน่ มาโอ้ยตายแล้วทีนี้ว่าว่าสร้างอยู่
เออ
มาขายกี่ไหนกี่ตายครับนี่ อันนี้มันก็พี่เป็นข่อยเด้อ
โอ้ยจะต้องมันจะต้องมัน
เจ้าสู้บ่สุดมันบ่เขาอ่ะ เนี่ยแต่ก็เป็นจริงนะเจ้าสิซบชนี้แต่ที่เห็นประจำพุ่นพุ่นส่วนพุ่น เอ
ต่อสมัยในแค่นี้มันเลยเจ็บ
อ เออ
สอบเฉยฉีกให้
เออ บ่
มาต่อมาต่อมา
เราเอาพุ่นทั้งหมดทั้งพุ่นบ่เขา บ่จำแต่อะไรก็ได้มากให้เขาผมพุ่นสุดบริเทียงหมู่ อ้าวบานี่ เอ
เออ้
ยเนาะเมื่อกี้ยังบอกอยู่ว่าสั้นสิว่าสร้างว่ะ จัก
ผีไข่หน้าเนาะ
จักสิว่าจังไดพี่ใครน่ะให้ดีเนาะโอ
เออ้
ยตายแล้วจักสิว่าจังไดบาดนี่สิบอกภาษาจังเด้กับสร้างมานี่ อยากให้เป็นภาษาอังกฤษเด้ นี่พี่น้องคือความคืนเพนน่ะ
บ่
ไป
บ่ต้องมานะบ่บ่ตัดบ่มีสิเปลืองไม้นะ
บ่แต่คือความคือเจ้าน่ะมันฮักแล้วแล้วเจ้าเสียว่าต่อเลยแต่เจ้าแล้วเฮาทางคนบ่สุด มันก็เลยมาซ้นกันมันเลยมามันไกลแบบมันเข้าเดือนน้อยนึง
อย่าไปช่วยมันมันบีนะช่วยมันบีนะ
คือถ้าพูดได้แบบนี้มันได้สิสุดได้เพียงหมูจ้ะ ชนผู้ใด
สนใจ
โอ้ก็เบิ่งได้กว่าขย้อนมาตอนนั้นแหละบ่จำแล้วมันช่างบ่เข้านั่น
ตอบตอบได้ไหมตอบ
เออ โอ้ยเนาะเอาบานนี่สิเฮ็ดได้บ่เขียว
ใหม่จุหรือเออใหม่
นี่ ภาวะชนตัวนี้มันขับมาจำจำไม่ปั๊บนี่มันตอนนั้นมันสิเข้าได้ปั๊บโลด
ว่าแล้ว
นี่ มันมาห่างนี่ล่ะนี่ล่ะพี่พี่
หักมาเปลี่ยนใหม่
อืม
สุสานเอามาใส่บุ้มคือก็ได้
ว่าจากไหนก็ได้คือเขา
ก็เปลี่ยนแผ่นใหม่ก็ได้
ส่วนมันเขามันบกคุ้งกัน
ต้มผักแล้วนุ่มๆใส่ได้
เออ
มามาเรื่อยครับ เก็บผักก่อนอัน จานก่อน ขึ้นมา
เฮ้ยได้ป่ะเนี่ย
หาเลยหาแล้วนะ เอ๊ะ ขึ้นมาซ้ายมานะ โอ้
เออเนาะ
ขึ้นเจ้ามาละ
พ่อผมเขียนขึ้นก่อนเลยก่อนเจ้าจะตอกกับปู่ก็ถามเจ้าพ่อแห้งนะว่าตอกเลยพ่อเจ้าว่าเออว่าสร้างว่ะ
เดี๋ยว โอ้ย
โอ้ย อะก้อยบาทนี่ บางครั้งมี
บอกขมัง
บอกกำลัง อืม
ยังไงก็ชุดตะจับ
เออ นี่สุดนี่มันเฮ็ดได้บาทนี่ เออเจ้าสิป้าไปมันงอดเข่าบ่นี่นะ
ตอนไม่งอ
เอ
เกียมบ่ได้ไม่งอเพียงเลย
อ เออ
ไอ้เกียมหรือเขา
มีงูเหลือมมันแล้วสิเข่านี่ อืมเนาะเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่พี่น้อง ถ้าว่าตัวนี้มันเข่าเข่าคุ้งไหมนี่
สิท้ายบ่เลย
ตายแล้วเข่าคุ้งไหมปั๊บนี่
ยังประธานเห็นแล้วเจ้าอีท้ายเอาไปชัง
บ่ได้ก็จะ
ท้ายคนเดือนบ่
ไปถามเจ้าบ่แห้งเลยว่าเจ้าตอกเลยว่าเจ้าว่าเออว่ะ
อ๋อ อ่าเลย
คำไปลองไอ้บาทนี่แฟนนี่ได้แฟนเดียว
เอาเฮ็ดบัดนี้
เออ
เฮ็ดไป
เนาะอ่า มือนี่แหละคำ น้ำแผ่นเดียวนี่ ออกกระแตกเออ เออเนาะ
มาไหมครับ
ถามแล้ว
มาแล้วเอาตัวไหม
เออ ถ้าผมอยู่สดด้วยมาชุดเนี่ยถือว่าห้อยประกบกันเรียบร้อยถือว่ามิด ถือว่าเจ็บเลย เออเนาะ เป็นยังไง เป็นยังไง
เป็นได้
ว่าเป็นยังไงเนาะงามเนาะ เพื่อนงามผมเป็นคน ลุงหนวดมาปวนนู่นเนาะ เออ นี่ ข่อยทามาตอกเลยบ่ตอกเลยข่อยสร้างข่อยนะ ข่อยก็เห็นอยู่ข่อยข่อยผมข่อยก็บ่สู้เด้อเพิ่นเออของเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อเพิ่นว่าสร้าง มาตอกกูยังหน่อยสิใส่ห้อยตอกมันเข้าบ่ถึงกันเข้าบ่ได้บาดนี้
เอามา เอ็กซเรย์ครับเอามา
เด็กแสดงว่านี่
เออเอามา
เฮ้ยงอนเลยจะได้โกเอา เอา
โอ้จอลานจัง
บ่บ่แม่นคน บ่แม่นความผิดของข่อยหรอกเป็นความผิดของเจ้าเอง
โอ้
อืมเอาเอาบาดเอามือหนึ่งจะจับจับแป้นบาดมือหนึ่งจะงัด
เร็ว
เออ แต่กูเอาเจ้าหน้ากับมาทับ
เอามาพี่แปดไหมคุณนะ
อืม
ใส่
จับจับแป้นน้ำน้ำน้ำสั่งไปเนี่ย
จับไม่ต่างไอ้คนไหน
โอ้ เอาเอาเอาบาดบนครับ เอา
เอาลง
เปลี่ยนไหมที่ก็ไป
เปลี่ยนยัง
เออ
เปลี่ยนแปลนเนี่ย
จะบอกคนนะ เอออ่า
เปลี่ยนยังแปะ
เออเขาเขาที่เดี๋ยวเจ้าวันนี้เจ้าเขาได้บัตรเพนนะ
ตอน
เนาะ
บ่ต่อไปทันต่อมันไม่สิบแปดแม่ต่อมันสิบแปดแม่
แล้วเพิ่นแล้วเพิ่นอยากใส่ห้อยต่อนะ
ทันต่อต่อมันสิบแปดต่อ
โอ้ยมีสามคันเดียวลูก
บ่ต่อมันสิบแปดมันเป็นฟองนะ
อืม
ต่อมันสิบแปดนั่นนะ
มันจะงามเนาะ ห้อยต่อ
ไปทัน
ห้อยต่อมันจะงามมันว่าวันนี้เทือมันเด้งนะบัดเนาะ มันเด้งมันสีงัด ส่วนมันสีบ่
ปาดรถปาดไม้รถต่อต่อมันนะฮะ ตัดรถตัดมันไม่ซีไม่สิบแปดนะ
เถือบาทนี่พี่น้องไงอืม มีการเสียหายเกิดขึ้นพี่น้องอืม
ตัดต่อมันสิบแปดนะไปต่อ
เรียบร้อยบาทเลยอืม
จับเราจับ
เออ
ไหน
แค่นี้ อ่า
โอ้ย
อันดับที่เราจะ ไปใช้มือก็ต่อมา เสียหาย
เอาบาทเลย
ปิดไฟปิดไฟ
ช่างมันยอมเอาเนาะแบบนี้พี่น้อง รุ่นต่อบันขาดเครื่องอีกว่ะ
เอาขึ้นไปเปล่าแล้วแค่รถ สูบ่เคยเฮ็ดเองมาพอแล้วก็เฮ็ดเองมา ลงมาบัดเนี่ยเจ้าเฮ็ดบ่ได้ ลงรถ เลยมันหักมันเจ๊ เบิ่งก็เฮ็ดลงเบิ่ง
เอาวะดิ
จำเราทำตรงนั้นนะ เอารถ เอารถฟ้านี่แหละเอารถนี่แหละ เบิ่งบ่เฮ็ดลงเบิ่ง เนี่ยง่ายๆเฮ็ดเนี่ย
นี่อยู่ระหว่างการขันห้องพี่น้องเลย ห้องข้างใน ห้องตัวแบ่งครึ่งนั่นตัวห้องโถงนี่ อาจจะขึ้นได้ไป ครึ่งหนึ่ง
มันตอนมุ่งมันก็เต็กแล้ว
นี่
มันเฮ็ดได้อยู่นะสำนั้นนะ
อืม
นี่เลยเขาออกเขาออกอยู่
อืม
รถมันรถรถ เดี๋ยว
อยากจะสูบบ่ได้
เหลือหมดหลายแล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้จะได้ขึ้นเฮือนแล้วเอ้ยประมาณใกล้จะได้ฉลองแล้ว ยังอยู่บุญล้นแต่ว่า มีแดดเนาะคำมีแดดถ้าอ่าสีบานปงเยียบ บานหน้าต่างพี่น้องเลย
ถึง
บานปงเยียบ บานหน้าต่างกันเดียวกันเนาะ เออเนาะ สีขอบนี่ยังบริท้าพี่น้องเลย อืม ทาขอบ สีขาว ฝนในเช้าพี่น้องเลยพวก พากันลุย ตากฝนกันมาทางแล้วก็ หัวซักประขอบ เหลือประมาณสัก อีกสามแผ่นพี่น้อง บอกนี่น่าจะคุ้งนี่ สามแผ่น ทางนี้ อาจจะเป็นมืออื่นเนาะ นาทีสมบูรณ์แล้วทางในพี่น้องเลย อ่ะมาเยี่ยมของนี้ก่อนบ่ โอ้เนาะ กว้างเลยพี่น้องเลยบ่ายเวลา เก็บมันมาเรียบร้อยเลย นี่ นี่พี่น้อง โอ้ มุมนี้ ทันแล้วพี่น้อง มองมัน นี่จะเดินยังทวนบ่ <laughs> ทวนหนากันพี่น้องหนวดกับโมเป็นก็เก่ามันแหละ นี่เรียบร้อย มิดเสร็จ เป็นภาพโดยรวมภายในเนาะพี่น้องเนาะก็ยัง เหลือแต่ มองนี่แหละพี่น้องนี่
ทำที่รถบอทำเออ
อ่ะเดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่าง อ่ารอบๆภายนอกกับเพื่อนอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ ใส่หนาบ้านเรียบร้อยพี่น้องเลย ก็ยังเหลือมองนี่พี่น้องเลย อันนี้ ยังไม่ได้ใส่เนาะ นี่
ติดตังตัวนักอันตัวเนี่ย บ้าน
อืม อ่าแต่เมืองมุมนี่ยังงามพี่น้องเลยโอ้ ใช่ เมืองมุมนี่
ไปไปไป
อ๋อมามาทางนี้
สบายดี
โดยโดยโดยพากันเฮ็ดหยังหนึ่งข้าว
หนึ่งข้าว
อืม หนึ่งข้าวแรงเนาะ
โดย
เออ นี่เขาอ้าวต้องกินนี่เขาแรงเต็มขวดเลยบ่นี่นะ
โดย
โอ้
ข้าวแรงข้าวเช้าแบบนี้
บ่มื้อนึงจะขวดนี่
สองหวด
โอ้ตัวเช้าขวดแดงขวดบ่
สองแต่เช้าวันวันนึงแรงวันนึง
อืม
บางมือก็สามขวด
บางมื้อก็สาม
ก็สามคันว่าคนหลายแล้ว
โอ้มื้อใด อ่าคน มาหลายติ
มาหลายแล้วก็สาม
หนึ่งเพื่อไว้เนาะ
โดยลูก
อ่าเกิดทีมงานมาหลายคนพี่น้องไว้กะ คนหนึ่งเพื่อไว้ยัน
ยันลูก
อ่า
บ่อิ่มบ่ชอบบ่อิ่มก็กิน
โอ้ย
โอ้มันหนาวด้วยเนาะ
มันหนาว
เฮ้ยแต่เจ้ายังหนาวหนาวป่ะ ฮะ หนาวป่ะ หนาวติ อืม โอ้ไฟสมัยคนตาเจ้าบัดนี้แล้วลูกไฟผีวาบวาบอยู่ ได้ยังกินข้าวแรงหนึ่งคลาย
คนเองนี่เหรอลูกคนเองนี่จุกินยา
แล้วมีแล้วได้ยังกินข้าว
เราไม่วันเรียนราชคนเอง
บ่มีลูกเอ้ย
ผมมี
อ่าน้ำไม้แกงแกงหมดเลย
จังหวัด
อืมไม่ได้แกงไหม
แกงน้ำไม้
เออ
อยากได้หน่อยเดียว
น้อยเดียว
ได้หน่อยเดียวเราผ่อนคำไปหา
บ่ เออ โอ้เนี่ยไก่เอาพี่น้อง
งามนะ
งามเลย
งาม
งามคือเจ้าของนะครับไก่ตัวผู้ก็รอคือคนซื้อผู้ อ่า พี่น้องแม่ไม่ได้ผู้ นับอยู่ว่าว่ามันไม่จากตัวเฮียแล้ว
เอ็ดสิบเอ็ดลูก
จะว่าคนรักไปแล้วจัก
บ่ไม่ได้รักไม่ได้เชียร์
บ่
เก่ามัน ปล่อยก็ช่วยกันปล่อยแม่กลัวปล่อยปล่อย
อืม พี่น้องไงแม่ไม่ได้นะ พี่น้องมันเห็นวะ พี่น้องแม่ไม่ได้นะ
แม่เลยไอ้ยะอยู่บ้านอยู่ร้าน
พอเลยเนาะ
อืม
นายก็ใจนะปอย อ่าจะอาลุงตุก
ไพ่ไปเผาสวนมาเนี่ย
แถว
ไทย
อาไทยอาไทยกับบักคำ
ไทยก็ท
คนใดอาไทย
ำในเลย
นี่เด้คุณ
เออ คุณน้อยนี่ป่ะอาแถวอาไทย คนคนได้อาแถว โอ้อาแถวอาแถวอาไทย อาคำ อาคือ อ่า เนาะ อืม เนาะ นี่กับมาหอดคำเนี่ยพี่น้องเลยช่วงนี้ครับ เป็นช่วงประมาณสี่ถึงห้าโมงแล้วไปจักเนาะ ลงมากับตากฝนตั้งแต่เซโนพี่น้องเลยจนหอดพลานปั๊บ คือว่าฝน มาเนี่ยกับตากฝนเข้ามาอีก
แต่ละจานอยากจะบอกเลย
อืม อืม
จอนดูกลาง เอาไปใส่ เราเรียนกันใจกันหน่อย กัดเจ๊
ฝนดินเนาะมันหนาฝน
คนไอ้กัดมันจะได้ เขาปัดทางเลย
ใกล้สิแล้วเลยเพื่อนเจ้ากันเนาะ
เลย
แล้วก็ได้ขึ้นได้นี่ได้ขึ้นนอนได้นี่
ปัดครั้งใหม่เลยก่อน
มีโบกิเมอร์ สีนี่ยังไม่ได้ทาเนาะสีขาวเนาะ
เลย คงกระเป๋า
เออ
เป็น
โอ้
เลย
ยาวเลยได้กินลายแท้นี่
โอ้ หลายลุงหน่อยนะ
ผักนี่ เลยเลย อ่ะ
เรียบร้อยเนาะทางนี้พี่น้องเลย
อ่าฮะเนาะการสำหรับคลิปนี้หน่วยที่ขอ จบคลิปปิดคลิปไปเด้อพี่น้องเนาะอ่าเลยเลยสบายดีเด้อ เลยเลยอ่าเนาะเนาะไปป้าเด้อบ่ยาวเด้อ
อะไรครับ จะออกไปเลย
บอกแล้ว
เออ
ไม่หา เมื่อก่อนเด้อข่อย
ออกไปเลยบ่
ไปเลยแล้วคำแล้วอยู่ยัง
โอเค
ถึงทางมันคำมันมืด พระเข้ามาเลยกาหัวซักหัวขอมข่อย
โอเคโอเคเป็นยังลุง
อ่า โดยโดยสบายดีเด้อโดยโดย เนาะโอ้ ฮะน้องพี่น้องครับคลิปนี้หน่วยที่ขอจบคลิปปิดคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเราพบพ้อกันในคลิปหน้า มื้อเช้าพี่น้องเลยเนาะ อ่าพี่น้องเว้ย อ่า เขาเพิ่นฟาเซล่าก็เหลือแต่แค่ ตัวในห้องโถงเนาะพี่น้องเนาะเหลือส่วนนั้นส่วนนั้นก็เหลืออยู่บ่กี่แผ่นขนาดเสร็จแล้วแล้วก็มาเหลือตรงนี้หน้าบ้านนี่พี่น้องได้หนึ่งนี้เนาะ อ่าขนาดสิต่อไปด้วยตามด้วยบันได อ่าใส่ อันนี้พี่น้องใส่ใส่บานเนาะ อ่าแต่ว่ามัน ต้องทาสีกันนะบานเนาะพี่น้องเนาะถ้าจังสีได้เอาขึ้นทางใส่ง่ายเนาะพี่น้อง ถ้าว่าเอาขึ้นไปท้ายเทิงนี่มันเปื้อนพี่น้องเนาะ อ่า มันจะเปื้อนอ่าแผ่นพาสลาเลยพี่น้องเนาะเขาบ่ทาอยู่ลุม เออ นะเมื่อไรก็ไม่แต่ขอจบคลิปคลิปเช่นนี้เนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้า อ่าอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยเพ่งปังเบิดจุขู่จุคน สำหรับคลิปนี้ บายดี